จุดการแสดงจุดที่ 5 ค่ะ
ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะรองอ้อไม่ทราบว่าขบวนนี้คือ ขบวนอะไรคะยังไงคะ
อันนี้เป็นขบวนกองใหญ่นะคะนำด้วย ทีม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องตำบลหัวเรือกล่าวเพียรทันตะคู่สุกิจชัยโสพลนะคะค่ะ สำหรับกองที่เดินเข้ามาเนี่ยเป็นการ ลำวงไอกองใหญ่บ้านหัวเรือขอฝ่าขอฝนสำหรับ 80 ปียันแจ๋วนั่นคือคุณยายคำคุณยายคำนี่หมู่หนึ่งอดีตที่ผ่านมา 80 ปีเพิ่นเป็นนางงามบุญบั้งไฟนะคะขอเสียงปรบมือให้คุณยายคำหน่อยค่ะ ค่ะ สำหรับไอ้บุญบั้งไฟเนาะร่องตุ้มกับไปถามผู้เฒ่าพุ่นมาโดยเฉพาะตามี่กับอันท่านพระครูเนาะเพิ่นว่าประมาณ159 ปีที่ผ่านมาก็จัดงานบุญบั้งไฟตำบลหัวเรือจักแม่นบ่แม่นก็ถามผู้เฒ่าเพิ่นนะคะค่ะนี่คือบุญประเพณีของเฮาสืบห้อยตาว่าห้อยปูฮีต12ข้อง14ซึ่งเฮาบ่ได้จัดมาหลายปีละเพราะว่าถือพิษโควิดนะคะปีนี้ นำขึ้นมาชุดสีแดงนั่นเป็นคุณแม่สมนึกนำทีมนะคะโดยผู้สูงอายุ ไอตำบลหัวเรือหมู่2ค่ะขอเสียงปรบมือให้ผู้สูงอายุตำบลหัวเรือหมู่2เลยค่ะแล้วก็ติดตามด้วยผู้สูงอายุหัวเรือหมู่1นะคะค่ะสำหรับผู้สูงอายุเราทั้ง16หมู่บ้านท่านไหนผู้สูงอายุบ้านไหนที่อยากมีงานร่วมบุญประเพณีหรือว่าเรามีถนนสายวัฒนธรรมทุกปีนะคะทุกๆเดือนนะคะกะ ไออยากไอแสดงเพราะว่าผู้เฒ่าเฮานอกเฮากะ บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะผู้เฒ่าเนาะก็ได้มาผ่อนคลายเพราะว่ายิ้มเทื่อนึงนี่ต่ออยู่ได้หลายปีนะคะสำหรับหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4ทั้ง16หมู่บ้านนะคะถ้าประสงค์อยากจะแบบว่าออกกำลังกายมีการละเล่นซอยกันนะคะว่าโอ้ยผู้สูงอายุได้ลองตุ้มอยาก ล่ำถนนสายวัฒนธรรมนั่นกะ ติดต่อได้ที่ท่านนายกประภาพรหรือว่าร่องตุ่มนะคะทีมงานของเราก็จะมีเสื้อและชุดแจกให้ทุกหมู่บ้านนะคะให้ร่วมกลุ่มกันมานะคะ ค่ะซอยการบ้านเฮา บุญบ้านเฮาคอยเล่นคอยกินพ่อแม่พี่น้องกับมวลทุกคนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะและก็ขอเสริมนะคะที่มานี้นำทีมโดยนะคะคุณแม่สมนึกท องทวนนะคะชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองมุกนะคะแล้วก็ทีมงานของผู้สูงอายุตำบลหัวเรือนะคะแล้วก็เห็นนะคะเมื่อกี้นะคะคุณพี่สุปราณีศรีงามนะคะคุณแม่ของท่านประธานสภานะคะท่านจันทบาลศรีงามนะคะแล้วก็ทีมงานของท่านนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเป็น ชุดเดียวกันทั้งเสื้อแล้วก็ผ้าสิ้นนะคะเป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะคะ ดีมของท่านวันนี้นะคะโทนสีแดงนะคะวันนี้นะคะสวมหมวกทุกคนเลยนะคะวันนี้อากาศร้อนนะคะ
เราบอกว่าประมาณนาทีหนึ่ง
80 ปียังแจ๋วนะคะยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะอันนี้คือชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองมุกร่วมกับชมรมผู้สูงอายุตำบลหัวเรือนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะก็ นึกถึงนะคะสมัยตอนเราจัดงานบุญบั้งไฟตอน 4 ปีที่แล้วนะคะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะบุญบั้งไฟตำบลหัวเรือนะคะปี 2566 ค่ะ แล้วก็มีนะคะพี่หนิงนะคะพี่หนิงร้านต่อการเกษตรนะคะขอบคุณนะคะพี่หนิงนะคะร้านพ่อใหญ่ตองนะคะหนิงต่อการเกษตรนะคะร่วมขบวนด้วยนะคะ
ตีกลองไปว่า ตีไม่เข้าจังหวะ
เอาคนละจังหวะ
ลงพร้อมกัน
ค่ะท่านรองนายกอบตหัวเรือนะคะท่านรองบางออนคำพันธ์นะคะตอนนี้นะคะก็ร่วมชมร่วมเชียร์นะคะของผู้สูงอายุตำบลหัวเรือนะคะขบวนนี้นะคะพิเศษนะคะขบวนกลองใหญ่นะคะ เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่เราทำกันมานะคะเป็นประเพณีที่สวยงามแล้วก็คงไว้นะคะเป็นประเพณีที่ดีงามนะคะส่งต่อรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ เอาไปยับออกก่อนก็ได้ เอาไปเขามาเก็บก่อนก็ได้ เอาไปออกมาก่อนก็ได้ หันโซ่ไปโซ่ไป เดี๋ยวเพิ่นเพื่อเพิ่นก่อนแล้วมันเลย
เห็นบอก ที่เป็นไหม
ค่ะตอน นี้นะคะก็ผ่านมาถึงจุดการแสดงที่5นะคะแล้วก็มาอยู่ตรงท่านตรงหน้านะคะท่านพระครูนะคะท่านพระครูสุกิจใจโสพลนะคะท่านคณะตำบลหัวเรือนะคะเจ้าอาวาสวัดหัวเรือนะคะ สวยงามนะคะสวยงามมากเลยนะคะอ c เซสซอรี่นี่พร้อมนะคะต่างหูนะคะสร้อยนะคะเข็มขัดนะคะเรียบร้อยพร้อมครบเซตทั้งหมดเลยนะคะ ขอชื่นชมนะคะชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองมุกและก็ชมรมผู้สูงอายุตำบลหัวเรือนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุทุกท่านนะคะที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ
น้ำดื่มนะคะบริการทีมคณะฟ้อนกองใหญ่เรานะคะ
ค่ะ ขอเชิญนะคะคุณแม่นะคะที่รำเสร็จแล้วนะคะอยู่ข้างหลังรับประทานน้ำนะคะฝ่ายปฏิคมของเจ้าหน้าที่ของเราจะมาเสิร์ฟอีกทีหนึ่งนะคะคุณแม่นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเสิร์ฟน้ำเย็นๆนะคะ
ค่ะกะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องไอ้กับผู้สูงอายุตำบลหัวเรือและกับพ่อแม่พี่น้องที่พอดกองใหญ่ทุกท่านนะคะไอ้อบตหัวเรือของเฮากับท่านพระครูมีน้ำเย็นๆอยู่ทางหลังนะคะเชิญค่ะนางพักผ่อนทางหลังค่ะขอบคุณที่สู้ด้วยกันมากแดดก็ทนฝนก็ทนนะค่ะ ป้าขอบคุณคุณยายทำ80จันเจ้าเลยค่ะสุดยอดค่ะคุณยายไม่เข้ารอบ
สุดยอดจริงๆนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะคะ
เชิญชวนค่ะ ดูแลคุณยายหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะเจ้าหน้าที่กำลังมาเสิร์ฟน้ำนะคะคุณแม่นั่งก่อนนะคะ
นี่คือคณะกลองใหญ่นะคะ คณะกลองใหญ่บ้านหัวเรือนะคะคณะกลองใหญ่จากบ้านหนองเป็ดนะคะคณะกลองใหญ่จากบ้านหนองบัวแดงนะคะคณะกลองใหญ่จากบ้านจิก บ้านแดงและบ้านแสงนะคะ ทั้งหมดนี้คือบ้านพี่เมืองน้องนะคะซึ่งทุกๆปีนะคะกลองใหญ่จะต้องมารวมกันที่ วัดหัวเรือนะคะถ้ามีการจัดกิจกรรมประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ ขออนุญาตนะคะท่านคณะกลองใหญ่นะคะมารับเงินรางวัลนะคะจากท่านพระครูสุกิจชัยโสพลนะคะ
ค่ะซึ่งจะมีกองใหญ่ของบ้านหนองเป็ดนะคะกองใหญ่ของบ้านหนองบัวแดงค่ะกองใหญ่ของบ้านจิกนะคะกองใหญ่ของบ้านแดงและกองใหญ่ของบ้านแสงนะคะต้องขอขอบพระคุณกองใหญ่ทั้ง 5 6 ที่เอ่ยชื่อไปนะคะ
ค่ะท่านที่ เคลื่อนรถไปข้างหน้าได้เลยนะคะเพื่อคันหลังจะได้
ค่ะบ้านหนองเป็ดนะคะบ้านหนองบัวแดงค่ะบ้านจิกบ้านแดงและบ้านแสงนะคะเราร่วมด้วยช่วยกันทุกปีนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านด้วยค่ะ
ขอตัวแทนนะคะมารับรางวัลนะคะจากท่านพระครูสุกิจชัยโสพลนะคะ น้ำดื่มนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะทุกท่านนะคะมีน้ำดื่มบริการฟรีนะคะ อยู่ถ้าท่านสังเกตนะคะจะอยู่ ศาลานาบุญนะคะฝั่งซ้ายมือนะคะท่านไปหยิบน้ำดื่มได้เลยนะคะ
ขอขอบคุณนะคะกองใหญ่บ้านหนองเป็ดบ้านหนองบัวแดงบ้านจิกบ้านแดงบ้านแสงนะคะขอบคุณ กลองใหญ่ทุกหมู่บ้านนะคะที่เอ่ยชื่อมานะคะทุกครั้งทุกปีนะคะเราก็จะได้แสดงศักยภาพของกลองใหญ่นะคะ5-6 หมู่บ้านนะคะขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะกลองใหญ่ ยายชมพูนะคะขอบคุณค่ะ